กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเหตุใดทางชาวเน็ตถึงได้เปรียบเทียบในส่วนของทางครอบครัวพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางพ่อทางคุณแพรวพราวเกิดหยังขึ้นอีกเนาะบาดที่นี่พี่น้อง จากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์โพสต์ดังกล่าวที่เพิ่นอ่ามีคลิปลงในส่วนของที่กำลังไปบ้านพ่อแม่แฟนนั่นเองพี่น้อง แล้วทางเพจเนาะพี่น้องเนาะก็มีเอามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ไปบ้านพ่อแม่แฟนอุ๊ยตาฮักว่าสันว่านั่นแหละพี่น้องก็เลยมีในส่วนของทางคอมเมนต์ทาง เอฟ ซี ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้กันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของช่องทาง TikTok บางช่องที่เพิ่นได้เอาพูดถึงเรื่องนี้คอมเมนต์กะหลายคือกันพี่น้อง บอกว่าในส่วนของที่ทางแพรวพราวไปไหนมาไหน ไม่เห็นเอ่ยถึงทางครอบครัวตัวเองเลย ไม่เอ่ยถึงพ่อนางเลย พ่อนางไปไหนว่าสันว่าบัดที่นี้ทางคอมเมนต์เพิ่นก็เลยบอกว่า ก็แกคงไม่อยากยุ่งด้วยมั้ง คงห้ามลูกไม่ได้ แล้วพ่อก็หายไปตั้งแต่งานวันเกิด ที่พ่อเอ่ยนามสกุลพ่อบิ๊กว่าอ่าหลานทั้งสองคนเป็นลูกพ่อบิ๊ก แล้วก็มางานมั่นจากนั้นก็หายไปเลยว่าสันว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า พ่อตัวเองไม่เคยเอ่ยถึง เอ่ยถึงแล้วก็ชมแต่ทางพ่อแม่ของทางลิเกว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า บ้านเจ้าของคือบ่กลับลาลาเป็นหยังคือกลับแต่บ้านผัว ไปหาตั้งแต่พ่อผัวกับแม่ผัวบ่แล้วพ่อตัวเองเคยสนใจบ้างไหมว่าสันว่าพี่น้อง บางความคิดเห็นเพิ่นก็บอกว่า ขี่ไม่หมาหอม หวานเจี๊ยบ เงินเยอะอยู่อย่าพึ่งไปลิเกปากหวาน แม่ยกตามถึงบ้าน อวยแต่พ่อแม่ลิเก พ่อตัวเองไม่เห็นชมและเอ่ยถึงปาดคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าอ่าในส่วนของทางแพรวพราวนี่คือ อวยตั้งแต่พ่อกับแม่ของทางพระเอกซันนั่นล่ะพี่น้อง บอกว่าพ่อแม่ตัวเองไม่เห็นชมแล้วก็ไม่เอ่ยถึงเลย บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าอีหยังกะ เอ่ยถึงตั้งแต่พ่อผัวกับแม่ผัวนั่นล่ะว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดกับว่าอ่าในส่วนของทางแพรวพราวนี่ คือบ่เห็นความสำคัญของคนในครอบครัวเจ้าของแน่ เห็นหลายคลิปแล้ว เห็นหลายโพสต์แล้ว โพสต์ถึงแล้วก็อวยแต่ทางผัวใหม่แล้วก็อวยแต่พ่อกับแม่ของทางอีกฝั่ง เวลาขอบคุณที่อยู่เคียงข้างคือกัน ขอบคุณตั้งแต่ผัวใหม่ขอบคุณตั้งแต่พ่อกับแม่ผัวเท่านั้น แล้วพ่อตัวเอง พี่ตัวเองเคยเอ่ยถึงบ้างไหมว่าสันว่าพี่น้องป้าดแต่ละคนแต่ละท่านพี่น้อง คอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะจากเป็นประเด็นที่ทางแพรวพราวเพิ่น อ่าโพสต์นั่นล่ะว่าไปบ้านพ่อกับแม่แฟนซื่อๆนั่นล่ะพี่น้อง แล้วในส่วนของทาง เอฟ ซี คอมเมนต์ที่เพิ่นเขามาเว้าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่เอ่ยถึงพ่อเจ้าของแน่ แล้วพ่อหายไปไหนแล้วประมาณนี้พี่น้อง ว่าอวยตั้งแต่ให้ทางพระเอกลิเกแล้วก็อวยให้ตั้งแต่ทางพ่อกับแม่พระเอกลิเกแท้ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องเรื่องดังกล่าวพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้ เรื่องในส่วนของที่เว้าถึงกับบ้านทางพระเอกลิเกนี่ ก็เลยเกิดเป็นประเด็นตรงนี้ขึ้นมาจนได้พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไปแน่เด้อสวัสดีจ้า